สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ กะ มื้อนี้คนขี้ดื้อก็สิมา ตอบคอมเมนต์ พี่ๆน้องๆเพิ่นได้ถามมาหลายคอมเมนต์เนาะว่า คนขี้ดื้อไปไสเนาะคือจั่ง บ่ลงคลิป อันเซาเฮ็ดคลิปลง YouTube เลยบ่เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาตอบคอมเมนต์ พี่ๆน้องๆเพิ่นว่าคนขี้ดื้อเฮ็ดหยังคือจั่งบ่ลงคลิป ก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหตุผลที่คนขี้ดื้อ บ่ได้ลงคลิปก็เป็นเวลาหลายวันเติบเนาะ ก็ญ้อน นี่ล่ะ คาเฮ็ดงานพี่น้องคาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพราะว่า คนขี้ดื้ออั่น ติดงานช่วงนี้งานหลายเนาะเฮ็ดงานพิเศษ เฮ็ดงานพิเศษหรือว่ารับจ็อบเพื่อที่จะอั่น เอาเงิน มื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวเงินออกเนาะ เอาเงินไปซื้ออั่น อุปกรณ์อั่น มาถ่ายคลิป เนาะ หรือว่าไปซื้ออั่น กล้อง GoPro เนาะพี่น้องเนาะ มาถ่ายคลิปลง YouTube ส่วนโทรศัพท์เครื่องเก่าคนขี้ดื้อที่ถ่ายคลิปประจำเนาะมันก็ เก่าแล้วพี่น้องเก่าแล้วมันก็บ่อยากไหวแล้วมันสิกลับบ้านเก่าแล้ว โทรศัพท์รุ่นนั้นก็ Samsung A51 เนาะออกประมาณ 3-4 ปีแล้ว มันเก่าแล้วก็เลยโทรศัพท์มันบ่ไหวแล้วพี่น้องก็เลยต้องเฮ็ดงานพิเศษ รับจ็อบพิเศษเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อกล้อง ก็เงียบหายไปโดนเติบเนาะก็คิดฮอด FC คือเก่าเด้อ คิดฮอดเบิดซุผู้ซุคนคือเก่านั่นล่ะ นี่ล่ะโทรศัพท์เครื่องเก่าคนขี้ดื้อก็ได้ เดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 11:30 แล้วเนาะ ก็ยังบ่ได้นอนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยังคาเฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดงานพิเศษรับจ็อบพิเศษ ส่วนนั้น พี่ๆน้องๆเพิ่นก็ไปนอนปะคนขี้ดื้อบ่ได้ล่ะ คนขี้ดื้อก็ยังได้เฮ็ดงาน รับจ็อบพิเศษอยู่เพื่อสิได้เงิน หลายเอาว่าง่ายซะ ได้เงินหลายเพิ่มขึ้น เพราะว่า เป้าหมายคนขี้ดื้อก็ สิเอาเงินไปซื้อกล้อง GoPro เพื่อที่จะมา ถ่ายคลิปลงให้ พี่ให้น้องเบิ่ง ให้ภาพมันออกมาแจ๋ว หรือว่าภาพมันออกมาดูดีเนาะ นี่ล่ะเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้องเอ้ย ยัง บ่ได้กลับบ้านดอก ยังอยู่โรงงานคือเก่าคือเดิมจ้า เฮ็ดงานไปนำจ่มไปนำนี่ล่ะ คันได้กล้องแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปลงเรื่อยๆ ทยอยลงเรื่อยๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นล่ะ แต่ตอนนี้โทรศัพท์มันถ่ายบ่ค่อยได้ โทรศัพท์มันเมมโมรีอยากเต็มหรือหยังนี่แหละ มันດົນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ແມມມັນຢາກເຕັມ ກາດມັນຢາກເຕັມ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແດ່ ກັບຊ່ວງນີ້ກໍງານກໍເຂົ້າມາແດ່ ກໍເລີຍທະຍອຍເລັ່ງເຮັດງານອອກ ຮັບຈອບເຮັດພິສົງພິເສດໄປ ເຖົ້າແກ່ເພິ່ນກໍໃຈດີເດ້ ເຮັດງານເລີກ ເຮັດງານ ເອົາແບບວ່າງານ ເຂົ້າງານ 8 ໂມງ ແລ້ວກໍ 8 ໂມງເຊົ້າ ພັກທ່ຽງ ພັກທ່ຽງປະມານ 12 ໂມງເນາະ ພັກທ່ຽງ ແລ້ວກະເຂົ້າບ່າຍໂມງ ເລີກ 5 ໂມງ 5 ໂມງແລງ ແລ້ວກະເຂົ້າໂອເລີກ 3 ທຸ່ມ ຖ້າເກີດວ່າມີງານມາເລື້ອຍໆ ຢູ່ໃນຊ່ວງລະຫວ່າງຕອນເຊົ້າ ກ່ອນເຂົ້າງານກະໄດ້ເຮັດພິເສດເລັກໆນ້ອຍໆເພີ່ມເຕີມໄປ ແລ້ວກະພັກທ່ຽງ ແລ້ວກະໄດ້ກິນເຂົ້າ ແລ້ວກະຂຶ້ນມາເຮັດງານພິເສດເນາະ ເຮັດນອກເວລານັ້ນແຫຼະ ເອົາງ່າຍໆຊະ ແລ້ວກະຕອນແລງພ້ອມ ຫຼືວ່າເລີກງານແລ້ວກະມາເຮັດແບບຊີ້ແຫຼະ ເລີກງານ 3 ທຸ່ມ ແລ້ວກະຄົນຂີ້ດື້ກະມາເຮັດພິເສດ 3 ທຸ່ມ ແລ້ວກະນີ້ແຫຼະ ຈົນທ່ຽງຄືນ ປະມານທ່ຽງຄືນ ຈັ່ງຊິໄດ້ນອນ. ຍ້ອນເຫດຜົນຫຍັງ ບາງຄົນວ່າຄືບໍ່ນອນ ວ່າບາງຄົນເພິ່ນບໍ່ຮູ້ນະ ໝູ່ຄູ່ໄປນອນເບິດແລ້ວ ບໍ່ມີໃຜດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວນີ້ ມັນປິດໄຟ ມັນເຫຼືອແຕ່ຄົນຂີ້ດື້ນັ່ງຕັດງານຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຍ້ອນເປົ້າໝາຍ ວາງເປົ້າໝາຍໄວ້ວີກນີ້ວ່າຊິເອົາເງິນໄປຊື້ກ້ອງ ປະມານ ກະແພງເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຫາເງິນເມືອບ້ານດອກວີກນີ້. ບອກຢູ່ບ້ານແລ້ວ ບອກພັນລະຍາສາມີຢູ່ບ້ານແລ້ວວ່າ ວີກນີ້ກິນເງິນເກົ່າກ່ອນເດີວ່າ ໃຄແຕ່ມີເງິນເກົ່າວ່າ <laughs> ເງິນເກົ່າ ບອກວ່າຂໍກ່ອນເດີວີກນີ້ ບອກເພິ່ນຢູ່ບ້ານວ່າ ເອົາເງິນມາຊື້ກ້ອງກ່ອນ ມາຖ່າຍຄລິບລົງຢູທູບ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ໃຫ້ FC ເບິ່ງ. ຈັກຊິໄດ້ເທົ່າໃດລະເງິນວີກນີ້ກໍໄດ້ ຖ້າລໍລຸ້ນຕາມໆກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ລະ ເງິນ ເອົາລະ ເງິນຄົນຂີ້ດື້ອອກ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເປັນຫຼາຍມື້ກໍເປັນຕື່ນເຕັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕື່ນກ້ອງ <laughs> ໂອ້ ເປັນຕາສັ່ນເຊັນໆ. ຖ້າມາລຸ້ນນຳກັນວ່າມື້ອື່ນມື້ຮືເງິນຄົນຂີ້ດື້ອອກວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດເນາະ. ພາກສ່ວນຢູທູບ ເງິນຢູທູບຄົນຂີ້ດື້ກະໄດ້ປະມານໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະຍັງບໍ່ເຖິງເກນທີ່ເພິ່ນຊິໂອນໃຫ້ຫັ້ນນະ ກະລໍລຸ້ນ. ກະຂອບຄຸນ FC ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຄົນຂີ້ດື້ເດີຄັບເດີ ທີ່ສະໜັບສະໜູນກັນນັ້ນລະ. ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
เฮ็ดงานไปแน่ จ่มไปนำ นี่แหละรสชาติของชีวิต คลิปนี้มาฮอดนี้กะ คนขี้ดื้อสิจบคลิปก่อนเด้อครับเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวกะสิขึ้นไปนอนนั่นล่ะ เพราะว่าตอนนี้กะเป็น 11 โมงครึ่งแล้ว เกือบเที่ยงแล้ว เฮ็ดงานจักเล็กจักน้อยกะสิขึ้นไปนอนละ กะเลยมาอัปเดตให้ FC เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าคนขี้ดื้อไปไส คือจั่งเงียบแท้ คือจั่งบ่ลงจั่งซี้นะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าคนขี้ดื้อบ่ลงคลิปแล้วบ่ FC เพิ่นคิดฮอดคิดถึง กะสุดท้ายนี่กะขอบคุณครับ ขอบคุณ FC เบิดซุผู้ซุคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปคนขี้ดื้อ แล้วกะที่คอยกดติดตาม บ๊ายบาย